ผัก
หาง
ผักหาง
หง
ผักหางหงผัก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 หางหงเอ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องคะมีผักหางหงไหมคะ
หางหงส์
เออใช่ค่ะผักหางหง
โอเค ผักหางหงส์
เออ
หางหงส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะหางหงค่ะ อันนี้เหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะ是这个吗？嗯，这个是พี่คะ อันนี้คือผักหางหงใช่ไหมคะ
หางหงส์สีขาวๆนั่น
สีขาวขาว
อ่าอันนั้นไม่มีหางหงส์ไอ้นั่นนะ
สีขาวขาว
อ่าใช่ใช่
อันนี้เหรอ
ถูกต้องนั่นแหละค่ะเบบี้
อ๋อไม่ใช่อันนี้ค่ะ
จะเอาตัวไหน
เอ้ยมีค่ะตรงโลแป๊บนึงนะ
ได้ได้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มือถือของฉันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะพูดไม่ได้เลย พี่คะ อันนี้ค่ะ
อันนี้คือ
เออมีไหมคะ
ไม่มีไม่ได้ขายตัวเนี้ย
ไม่มีหรอไม่ได้แค่หรอ
ใช่ใช่ไม่ได้ขายเลย
อ๋อ ไม่ใช่หมดแล้วคือไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีคือไม่ได้เซลล์เลย
อ๋อ
ไม่ได้ขายเลย
โอเค
not sale sorry
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ